พี่ควรจะทำยังไงดีคะให้มือที่สามเขาออกไปจากชีวิตแฟนพี่สักที ตอนเนี้ยแฟนพี่อ่ะ เขาเลิกกับมือที่สามไปแล้วนะแต่ลึกๆเองพี่ก็ไม่เชื่อใจหรอกค่ะพี่ก็ยังตามยังสืบ ตามเขาอยู่เลย อันดับแรกนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ จิตคุณไม่สงบอะเมื่อไหร่ก็ตามที่วันๆนะคะคุณคิดเรื่องราวของมือที่สามคุณคิดเรื่องราวว่าเฮ้ยแฟนคุณจะไปหามือที่สามคุณคิดวนเวียนซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก มือที่สามจะไม่มีทางหลุดออกจากชีวิตคุณได้ค่ะ เขาจะไม่มีทางหลุดจากชีวิตของคุณได้เพราะคุณลงไปเล่นกับเขา เพราะคุณไม่ได้ทำตัวสูงกว่าเขาคุณไม่ได้ไปดูถูกเขานะคุณไม่ได้ไปเบียดเบียนไม่ไปว่าร้ายเขานะแต่คุณไม่ทำตัวให้อยู่เหนือสูงกว่าสิ่งสิ่งนั้นที่มารบกวนคุณที่มาทดสอบคุณ แต่เมื่อเวลาที่คุณเข้าไปลงเล่นกับสิ่งสิ่งนั้นสิ่งสิ่งนั้นจะไม่มีทางจบและก็จะกวนประสาทคุณจะมีบททดสอบมากมายทำให้คุณต้องรู้สึกเอาชนะกันไม่มีวันจบวันสิ้นไม่มีวันจบวันสิ้นเพราะคุณไม่ได้อยู่เหนือกว่าสิ่งนั้น คุณต้องอยู่เหนือกว่าสิ่งนั้นค่ะ คุณต้องเข้าใจ เข้าใจตัวเองนะ คุณต้องการเป็นผู้หญิงที่มีจุดยืนแบบไหน คุณต้องตัดสินใจ ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนให้กับชีวิตตัวเองในความรักความสัมพันธ์นี้ อย่าลดคุณค่าอย่าเอาตัวเองไปลงเล่นกับอะไรมีเคสหนึ่งค่ะที่เป็นนักเรียนโค้ชนะคะเขาเคยมีมือที่สามเหมือนกันค่ะหลายปี พัวพันกันหลายปีค่ะแต่เขากลับมาเห็นค่าในตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนคลื่นพลังงานเขาขับมาขอบคุณโค้ชค่ะ เพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นอะหลุดออกจากชีวิตเขาเอง มือที่สามหลุดไปเองแล้วเขาจะมีการแต่งงานภายในปีนี้ด้วย กับคนปัจจุบันของเขานี่แหละ กับคนที่เขามาปรึกษาโค้ชมันเริ่มต้นจากอะไรเราไม่ได้ลดคุณค่าของตัวเราเราอยู่เหนือกว่าสิ่งนั้น ตัวคุณเองไม่ได้ลงไปเล่นไม่ได้ลงไป ทำอะไรที่มันลดพลังงานของคุณ ไม่ได้อยู่ในแดนที่มันเป็นแดนที่มันเจ็บปวดอะแดนนรกอะมันไม่ใช่แดนสวรรค์มันไม่ใช่แดนที่มันทำให้คุณมีความสุขเบิกบานนะคะคุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ในแดนที่ทำให้ตัวเองสูงขึ้นและทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับตัวคุณ นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์นะคะ